สวัสดีครับ สวัสดีผมก็มาให้ดูครับนกหงส์หยกนะครับ ถือว่ามีหลายสีมากนะครับ สีเหลือง สีฟ้า สีขาว สี เขียวนะครับ เยอะแยะ สีเทาก็มีนะครับ ใน คนที่สนใจก็มาได้เลยครับที่งาน สัตว์แปลกๆกับที่ซันเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ วันนี้ วันนี้พี่ก็มาตั้งบูธนะฮะ ตั้งบูธเอาฟาร์มทั้งฟาร์มเลยนะครับ มาตั้งแล้วก็ เอาสิ่ง มีนกหงส์หยกมาด้วยนะครับ เอ่อคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะมา ซื้อไปเลี้ยงก็ได้นะครับ นี่นะครับ กลุ่มนี้ก็เกือบยี่สิบตัวนะครับ มันก็อยู่ได้นะครับ มันก็อันนี้เขากำลังกินอาหารอยู่ข้างล่างนะฮะ ก็มีน้ำเรียบร้อย โอ้ นี่นะครับ คนไหนสนใจก็มาได้เลยนะ ซื้อสะสมได้เลยแล้วว่าให้ลูกได้ดูนุลูกให้ลูกดูนะครับ นก ที่มันไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะครับ ถือว่ามัน หายากนะ เอาไว้เลี้ยงนะ ความเพลิดเพลินในบ้านของเรานะครับ
มันนกแก้ว
ก็อย่าลืมครับกด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามผลงานทาง youtube ด้วยนะครับ ช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ
ก็มี
นี่ครับ มีการเข้าแถวกันเยอะเลยนะเนี่ย เยอะแยะเลย อย่าลืมครับกด subscribe ติดตามมาทาง youtube ด้วยนะ ช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยขอบคุณครับ นกหงส์หยก
นู่นลืม
ก็ท่านผู้ชมก็สามารถไปที่เพจได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็คือในเพจนะครับ อัน I-Mee Bunny Farm ครับ จากชลบุรีนะ จังหวัดชลบุรี ก็อย่าลืมครับ ช่วยไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ใครสนใจก็ในนี้ได้นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ กระต่ายฮอลแลนด์ลอปครับ สายพันธุ์แท้ครับผมจาก
อ่า
I-Mee Bunny Farm ครับผม
เบอร์
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ผมเอกครับผม
ครับ นี่ครับ เขามีเยอะนะครับ มีทั้งกระต่าย มีทั้งนกนะครับ หนู แล้วก็ แคะ แคะ แม่นแคะนะฮะ โอ้โห อุปกรณ์เขาครบครันนะครับ สนใจก็มาที่นะฮะ เพจ I-Mee Bunny Farm นะครับ ที่ชลบุรี ขอบคุณครับ